ในโลกยุคศตวรรษที่ 21 การจัดการเรียนรู้ไม่อาจจำกัดอยู่เพียงในห้องเรียน หากแต่ต้องสามารถเชื่อมโยงทักษะความรู้และคุณลักษณะไปสู่การปฏิบัติได้จริงในชีวิตและสังคม การพัฒนาครูให้สามารถออกแบบการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนจึงเป็นพันธกิจสำคัญของการศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โครงการการพัฒนารูปแบบการสอนฐานสมรรถนะบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนได้ถือกำเนิดขึ้น ภายใต้การดำเนินงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อโศกไทยจันทรารักษ์ และอาจารย์พานรินทร์ไทยจันทรารักษ์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่าง มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โดยรองศาสตราจารย์มาลินี จุโธปมาอธิการบดีกับมณฑลทหารบกที่ 26 โดยพลตรีสันทัศน์ จันมาลาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 โดยนางกัญจนาสัตรัตน์นำพร ผู้อำนวยการสำนักงาน วัตถุประสงค์ของความร่วมมือในครั้งนี้คือการพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมครูเพื่อจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรฐานสมรรถนะบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมหาวิทยาลัยเป็นผู้ออกแบบหลักสูตรและจัดอบรมครูสพป.บุรีรัมย์เขต 1 สนับสนุนการส่งบุคลากรเข้าร่วม และมณฑลทหารบกที่ 26 ใช้หน่วยทหารพันดีเป็นฐานเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมร่วมกับครูและชุมชน ความร่วมมือครั้งนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาเพื่อท้องถิ่น ด้วยพลังบูรณาการจาก 3 ภาคีหลัก คือสถาบันการศึกษาภาคทหารและภาคการศึกษา เพื่อพัฒนาครูให้มีสมรรถนะครบถ้วน พร้อมสร้างการเรียนรู้ที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืน โครงการมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมครูประจำการ ให้สามารถจัดการเรียนรู้บรรณฐานสมรรถนะ โดยบูรณาการแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการเรียนรู้ที่มีจิตสาธารณะเป็นแก่นกลาง ด้วยความร่วมมือจาก 34 โรงเรียน ครอบคลุมพื้นที่ในจังหวัดบุรีรัมย์และใกล้เคียง ครูจำนวน 50 คนได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ ผ่านกระบวนการออกแบบแผนการสอนและการทดลองใช้ในสถานการณ์จริง ผลจากการดำเนินงาน พบว่าครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผลลัพธ์ด้านทักษะและเจตคติของผู้เรียน โดยเฉพาะด้านความเป็นจิตอาสาการคิดเชิงสร้างสรรค์ และการประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ขณะเดียวกันโรงเรียนในชุมชนยังทำหน้าที่เป็นฐานแห่งการเรียนรู้ โดยนำผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นมาเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจบริบทของตนเอง และสามารถยกระดับคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างสร้างสรรค์ ผลลัพธ์ของโครงการคือครูสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางอย่างมีประสิทธิภาพ และเชื่อมโยงกับคุณค่าของชุมชนและสังคมไทยอย่างลึกซึ้ง โครงการนี้คือก้าวสำคัญในการสร้างนวัตกรทางการศึกษาผู้มีสมรรถนะครบถ้วน พร้อมพัฒนาท้องถิ่นไทยอย่างยั่งยืน บนฐานของความรู้ ความดี และความพอเพียง
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความ